น้ำผุดกลางไพร มะค่าใหญ่คู่บ้าน งามตระการน้ำตกแม่กะสี งานประเพณีบุญบั้งไฟ อ่างเก็บน้ำใหญ่คลองโพ พระองค์โตเขารัศมี ถิ่นคนดีมีคุณธรรม งามล้ำผ้าทอมือ อำเภอแม่เปิน เดิมเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่วงแม่เปิน อยู่ภายใต้เขตการปกครองของตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอแม่เปิน โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน ปีพุทธศักราช 2550 เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารงานของหน่วยบริหารราชการส่วนภูมิภาค และถือเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 และกลายเป็นอำเภอลำดับที่ 14 ของจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เปิน มีบุคลากรจำนวน 3 คน และเจ้าหน้าที่ประสานงานกองทุนหมู่บ้านจำนวน 1 คนประกอบด้วย นางประภาวดีหมื่นพวง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน พัฒนาการอำเภอแม่เปิน นางสาวณัชนันพรอู่สำริด นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นางสาววรารัตน์ลาวิชัย นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ และนายเกษมอินทสะ เจ้าหน้าที่ประสานงานกองทุนหมู่บ้าน การดำเนินงานประจำปี 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เปินดำเนินงานตามภารกิจสำคัญ 10+1 ของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนดังนี้ 1. การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จัดตั้งเครือข่ายศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาครบทุกระดับ ประเมินผลศักยภาพศูนย์การเรียนรู้ครบทุกแห่ง ขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามกรอบ 5P 2. การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขยายผลการปลูกพืชผักสวนครัวจาก 10 เป็น 30 ชนิดทุกครัวเรือน ปลูกพืชผักสวนครัวในที่ว่าการอำเภอและวัด 3. โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยทุกวัน ส่งเสริมการใช้เส้นใยธรรมชาติ ส่งเสริมการย้อมสีธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาด และรายได้จากการจำหน่ายผ้าไทย ตามแนวพระราชดำริเพิ่มขึ้น 4. ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ให้ความช่วยเหลือครัวเรือน ปี 2566 ครบทุกครัวเรือน ผ่านเกณฑ์จปฐปี 2567 ครบ 100% 5. โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการผลิต เพิ่มช่องทางการตลาดและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและมียอดจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้น 6. กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพิ่มจำนวนสมาชิกบุคคลธรรมดาและองค์กร ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ และเกิดการหนุนเสริมอาชีพ บริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละ 10 7. คลิกชุมชน จัดกิจกรรมขับเคลื่อนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สื่อสารการใช้ประโยชน์แอปพลิเคชันคลิกชุมชน ผ่านช่องทางต่างๆ 8. การบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ได้ทบทวนและแต่งตั้งคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูล แต่งตั้งอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล ลงทะเบียนอาสาสมัครในโปรแกรม และประชุมชี้แจงอาสาสมัคร 9. กองทุนชุมชน มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน มีการบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้เป็นไปตามเป้าหมาย 10. บริษัทประชารัฐรักสามัคคี ขับเคลื่อนการบริหารจัดการและกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและมีผลกำไรเพิ่มขึ้น และ 11 องค์กรคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างค่านิยมและจิตสำนึกให้ข้าราชการในสังกัด ยึดมั่นคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ทั้งในเรื่องของการปฏิบัติงาน การบริหารงบประมาณ การบริหารระบบ การบริหารบุคคล เป้าหมายและแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568 ขับเคลื่อนงานภายใต้ แม่เปินโมเดล บริหารงาน งบ ระบบ คน และ 3S ดังนี้ Modernity บริหารจัดการองค์กรให้ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนในการทำงาน Attitude มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน คิดดี อารมณ์ดี ทำสิ่งดี Empathy ความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ยอมรับความแตกต่าง Proud สร้างผลงานให้ภูมิใจ เห็นคุณค่าในการทำงาน Opportunity สร้างโอกาสให้บุคลากรในองค์กรมีมนุษยสัมพันธ์ เพื่อการบูรณาการงาน 7 ภาคีเครือข่าย Empathy Hardy ทำงานด้วยความอดทนต่อพื้นที่ที่ยากลำบาก Networking ประสานงาน ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย Support ให้การสนับสนุน Simply คิดให้ง่าย ชัดเจน Success เกิดความสำเร็จ ทำให้การทำงาน คนสำราญ งานสำเร็จ และในการบริหารงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแม่เปินโมเดล ได้นำแนวคิดวงจร Deming PDCA มาใช้เป็นหลักในการบริหาร และวางแผนการดำเนินงานประจำปี 2568 ดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan เตรียมการให้พร้อม ศึกษาและวิเคราะห์ทฤษฎี แนวคิด กฎระเบียบ ข้อบังคับ แนวทางที่เกี่ยวข้อง เพื่อแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติ ขั้นที่ 2 Do ขับเคลื่อนอย่างมีระบบ ปฏิบัติตามขั้นตอนของแต่ละงานกิจกรรมตามหนังสือสั่งการกรม จังหวัด และอำเภอ ขั้นที่ 3 เช็ค ติดตามอย่างใกล้ชิด สนับสนุนติดตามให้คำแนะนำแก่ผู้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการเป็นไปตามที่กำหนด ขั้นที่ 4 Act ปรับปรุงและขยายผลสู่ความยั่งยืน ถอดบทเรียนและปัจจัยสู่ความสำเร็จ เพื่อการนำมาใช้ประโยชน์ในการเป็นต้นแบบและขับเคลื่อนการพัฒนาด้านต่างๆ ต่อไป กิจกรรมที่ดำเนินการในขั้นวางแผน ดำเนินการในปี 2568 เพื่อทบทวนระเบียบ คำสั่งคณะกรรมการ แนวทางที่เกี่ยวข้อง และฐานข้อมูล มีดังนี้ จัดประชุมคณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 จัดประชุมเครือข่ายและคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ลงติดตามตรวจสอบผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปในพื้นที่ เพื่อทบทวนกลุ่มที่ยังดำเนินการอยู่ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 ตุลาคม 2567 ลงติดตามโรงสีชุมชนจำนวน 2 แห่ง ในพื้นที่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 7 ติดตามสนับสนุนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาครบทุกแปลงจำนวน 9 แปลง และดำเนินการกิจกรรมเอามื้อสามัคคีปี 2568 จำนวน 1 แปลง เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย และประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ตามแนวทางที่กำหนด ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนี้ครบกำหนดชำระ การรับสมัครสมาชิก และประชาสัมพันธ์ การกู้เงินทุนหมุนเวียน การเตรียมความพร้อมการจัดเก็บข้อมูลจปฐ กชช 2 ค ตำบลเข้มแข็ง ได้ดำเนินการประชุมชี้แจงหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อดำเนินการตามแนวทาง เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2567 สนับสนุนติดตามครัวเรือนยากจน ลงพื้นที่ในหมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 12 และโรงเรียนบ้านสวนป่าแม่กะสี เพื่อเยี่ยมเยียนและสำรวจรายชื่อเด็กยากจน และผู้พิการที่ต้องการรถวีลแชร์ ส่งต่อให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้การช่วยเหลือจำนวน 20 ราย
จากกระบวนการในการพัฒนาขับเคลื่อนที่กล่าวมา ด้วยการบริหารงานคุณภาพอย่างเป็นระบบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการในทุกด้านทุกภารกิจ ตามแผนปฏิบัติการ อันนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง